ให้ผลที่ลูกค้าต้องซื้อรถคันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เพชรยนต์รถมือสองคันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมะเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะเรามานะครับแนะนำรถกระบะนะครับหล่อๆ สวยๆ คันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E นะครับ Prerunner สี่ ประตูเกียร์ Auto ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาขายคันนี้นะฮะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ารถคันนี้น่าสนใจอะไรยังไงนะครับอ่ะเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นสีดำนะครับ ได้เป็นหน้าแหลมนะครับ ไฟหน้านะฮะก็ให้เป็นไฟหน้า Multi Reflector หรือว่าไฟฮาโลเจน built-in มาในส่วนของโคมไฟหน้าที่ใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะเป็นโดดเด่นเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ คันนี้เขาตกแต่งมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วนะครับ คิ้วตรงนี้นะครับ คือนี่คือตกแต่งมานะครับ จะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับอ่านะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับนะคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าพิเศษที่สุดเลยนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะฮะสไตล์ วี ไอ พี นะครับ ได้เป็นยางดีสโตนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับนะจะให้ดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ ความเดิมความสวยของตัวรถนะฮะนี่นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมจมน้ำอะไรนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็บันไดข้างนะครับ มาจากโรงงานริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะนี่เลยนะครับ ได้เป็นเบาเปิดสีโครเมียมนะฮะติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก็ในส่วนของตัวกระจกนะฮะก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับพับปรับไฟฟ้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย และที่พิเศษอย่างยิ่งนะฮะคันนี้นะออกจากโรงงานนะครับไม่มีนะครับตัวราวหลังคานะฮะตรงคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าพิเศษเลยนะครับนะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะฮะนี่นะฮะในส่วนของคัสซีนะครับ สีดำนะครับเงางามเลยนะครับ ไม่มีในส่วนของตัวสนิมนะฮะในส่วนของด้านหลังอ่ามาดูด้านหลังกันต่อนะครับคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดนะครับหลอดไส้นะครับ ไฟเบรกอยู่ด้านบนนะฮะไฟเลี้ยวตรงกลางไฟถอยอยู่ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับกันชนนะครับท้ายที่มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนสวยด้วยนะฮะเป็นนะครับเลขทะเบียน สาม ตัวนะครับหนึ่งเก้าสาม นี่เลยนะฝาท้ายนะครับก็จะมีที่เปิดเป็นสีโครเมียมไฟเบรกตรงที่สามอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของท้ายกระบะกันนะครับ เริ่มมาที่นี่คันนี้นะครับ ติดแม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ นะในส่วนของรายละเอียดนะครับท้ายกระบะเดิมๆนะฮะได้เดิมหมดเลยนะครับ รถปี สิบหกนะฮะไมล์แสนสามนะครับกับสภาพประมาณนี้ผมว่าสวยงามนะฮะรถเดิมๆมือเดียวด้วยนะครับนะนี่เลยนะฮะ อ่าในส่วนของด้านล่างเรามาดูด้านล่างกันนะครับ เราจะดูความเดิมของช่วงล่างนะครับสีดำสนิทเลยนะครับ สีดำสนิทเลยนะฮะคันนี้นะครับยางอะไหล่มีนะฮะเดี๋ยวเรา ถอดทำความสะอาดเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับนะเฟืองท้ายเดิมๆเลยสีดำสนิทเลยนะครับนะไม่มีแบบว่า สนิมเกาะเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในกันนะฮะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทนะ นี่เลยนะครับ ภายในของเขานะครับก็จะได้เป็นโทนสอง สองโทนนะครับสี two-tone นะครับได้เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับ นะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ Auto ฝั่งคนขับนะติด scuff plate มาให้เรียบร้อยนะครับ นะในส่วนของเบาะ ถือว่านะครับ นะฮะดูแลอย่างดีนะครับเบาะคือสวยมากๆประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ตตัวรถนะครับนี่นะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ เอ็ม ไอ ดี เรืองแสงนะครับนะไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะฮะย้ำนะฮะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะฮะนะเฉลี่ยแล้วนะวิ่งน้อยนะผมว่าน้อยแสนสามนะครับนี่ก็เป็นปี ยี่สิบสอง ก็รถประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เจ็ด ปีแสนสามไม่เยอะนะครับนะแล้วก็ได้เป็นคอนโซลนะฮะดูเลยคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยนะครับบอกได้เลยว่านะครับ ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยได้ข้อดีตรงนี้นะครับได้เป็นรถเดิมรถสวยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำนะฮะแล้วก็ในส่วนของเลขเลขไมล์นะครับเราการันตีเลยลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับในส่วนของเครื่องเสียง ตัวนี้เป็นตัว E นะฮะก็จะได้เป็นเครื่องเสียง CD เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี แล้วก็ ตัวนี้ก็เขาให้บลูทูธมาด้วยแล้วก็ นี่ก็สามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับนะฮะนี่ก็ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ แอร์ก็จะได้เป็นแบบ manual นะครับนะ Power Outlet สองช่องนะครับ เกียร์นะครับให้มาเป็นเกียร์ Auto แบบขั้นบันไดนะครับ นี่เลยนะครับยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะมี Eco Mode Power Mode มาให้นี่ จะให้ดูในส่วนของความเดิมภายในห้องโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนเพดานนะฮะสะอาดมากๆนะสะอาดมากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ไฟห้องโดยสารติดหมดนะฮะติดหมดเลยที่เก็บแว่นตานะฮะนี่เลยนะครับที่บังแดดนะครับเขาให้มาเป็นกระจกไม้ด้วยนะแล้วก็มีที่จับเวลาขึ้นรถนะครับนะเดี๋ยวจับตรงนี้ด้วยแล้วด้านหลังก็จะมีจับเวลาขึ้นรถ นะก็สภาพถือว่าสวยเลยอะสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะหรือว่าจะเข้ามาดู walk in เข้ามาที่บริษัทของเราก็ได้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่ะ อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลสี่สูบนะครับนะขนาดความจุอยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวห้องเครื่องได้เดิมหมดเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าห้องเครื่องสะอาดมากนะครับรอย คิว ซี จากโรงงานยังเหลืออยู่เลยนะฮะนะครับสังเกตเลยตัวห้องเครื่องตัวเครื่องไม่มีนะครับเยิ้มนะครับของน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีแบบว่าน็อตไม่มีขยับนะคันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิมเลยนะครับนี่นะครับมีตัว R ตัว L นะครับอยู่ครบเลยแบตเตอรี่ใหม่นะครับนะคันนี้ก็จะได้เป็นรถ ปี สองพันสิบหก นะครับ เดือนพฤษภานะครับเดือนห้านะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีบอกหมดนะครับเลขตัวเครื่องเลขคัสซีนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับความจุตัวเครื่องนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม แรงม้าเอ้ยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับในส่วนของตัวเครื่องก็ นะครับไม่มีควันขึ้นนะฮะตรงที่วัดน้ำมันเครื่องนะนี่เลยนะครับนะสำหรับสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า นะครับ นะครับตามที่ผมได้เกริ่นมาตอนต้นคลิปนะคะให้ผลที่ลูกค้าต้องซื้อรถคันนี้นะครับหนึ่งนะครับได้เป็นรถเดิมรถสวยนะครับราคาถูกนะครับสองนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดหนึ่งปีนะครับสามนะครับก็จะเป็น ในส่วนของตัว ออกรถศูนย์บาทนะครับเพราะว่าคันนี้ได้ยอดจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็สี่นะครับบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็ห้านะครับเรามีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีเลยนะครับสำหรับลูกค้าได้ที่ได้ดูนะครับคลิปนี้แล้วสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามสวยมากนะฮะติดต่อเข้ามาด้านด้านล่างเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ จะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูรีวิว หรือว่าจะวิดีโอคอลนะครับ ให้ทางผมนะรีวิวแบบชัดเจนกว่านี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ รวมถึง สาม จังหวัดชายแดนใต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner สี่ ประตูเกียร์ Auto คันนี้ด้วยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานเพชรยนต์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ